โอเคครับก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมนะครับกับแมพขุดนะครับหรือว่า Dig it นั่นเอง สำหรับ อี พี นี้พี่จะพาทุกคนเนี่ยมาหาเจ้าตัวพลั่วนะครับหรือว่าที่ขุดที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งเกมเนี่ยเพิ่งอัปเดตเข้ามาก็มีระดับ Secret เข้ามาด้วยนะในเกมแต่เรายังขุดไม่ได้นะครับระดับ Secret เพราะว่าสิ่งที่เราใช้ก็คือพลั่วดวงจันทร์ตัวนี้ อืมพลั่วดวงจันทร์เนี่ยก็น้องคอมเมนต์บอกมาน้องก็มันเป็นพลั่วที่ดีแหละแต่ว่ามันมีพลั่วที่ดีกว่านั้นนะครับก็คือพลั่วเลเวลห้าสิบห้า เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูนี่ซึ่งพลั่วตัวนี้นะครับมันก็เป็นเหตุการณ์อุกกาบาตนะต้องรอให้มีกิจกรรมเนี่ยหรือว่าอีเวนต์อุกกาบาตตกนะครับเราถึงจะสามารถ ไปหามันได้เนาะอืมแต่ก่อนที่เราจะไปหานะเราต้องเตรียมของสองอย่างด้วยกันก็คือหนึ่งเลเวลเราต้องมีเลเวลห้าสิบห้านะครับก็คือเลเวลบนหัวตรงนี้ ห้าสิบห้า อย่างที่สองก็คือตังตังเนี่ยต้องมี สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ถึงจะทำการซื้อเจ้าพลั่วที่ดีที่สุดตัวนั้นได้อืม ตอนเนี้ย ตังเราเนี่ยยังไม่พอเดี๋ยวพี่ไปฟาร์มแล้วก็รอให้มันมานะครับเดี๋ยวให้น้องยืนรอเซิร์ฟไว้อืม เพราะเดี๋ยวพี่จะฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกันก็ตอนนี้ยังไม่มีกิจกรรมอีเวนต์อะไรมาเลยนะเงียบมากในเซิร์ฟตอนนี้ พี่ก็ใช้ตัวนี้มายาวแล้วนะครับผมถามว่าดีมากน้อยแค่ไหนก็ส่วนตัวชอบอยู่นะพลั่วดวงจันทร์ แต่ว่าเห็นน้องบอกว่ามันมีพลั่วที่ดีกว่าไงเราก็เลยต้องเอาแต่ถ้าพลั่วดวงจันทร์เนี่ยมีค่าสถานะติดมาด้วยเนี่ยจะดีมากนะครับคือข้อเสียของเขาคือ เขาไม่มีค่าสถานะอะไรเลย เนี่ยค่าสถานะก็คือเอาง่ายๆเลยเปรียบเทียบกับมูตาเต็ดครับเหมือนเหมือนในเกม fisch ก็คือจะเป็นพวกค่า haste ค่า heavenly ค่าอะไรพวกนี้ครับค่า dark อะไรเงี้ย อันนั้นคือค่าสถานะ แต่ไอตัวเนี้ยไม่มี เราไปเจอกันอีกทีตอนอุกกาบาตมาครับ Let's go Red Shop มีไก่เบ็ดแมป fisch ไม่ว่าจะเป็นเบ็ดออโรรา Lot of the Depth และเบ็ดอื่นๆอีกเพียบแถมยังมีเงินราคาเริ่มต้นแค่เก้าบาทเท่านั้นทั้งถูกและดีแถมมีแอดมินบริการฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยากได้เบ็ดใหม่เบ็ดเทพต้อง Red Shop เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้ description ไอ้
พี่ไปเข้าพี่ไปขอเซิร์ฟใคร
เซิร์ฟเองนี่ไง
แบบไหนนี่ อ๋อเอออยู่นี่
นี่ไง มาแล้วมาแล้วอุกกาบาต
เพราะว่าพี่เล่นแบบนี้ไงคนดูเลยน้อย
อุกกาบาตอุกกาบาตอุกกาบาต นี่ ปึ๊บ อันนี้ขุดคนเดียวได้ทุกคนแต่มันจะช้าแนะนำให้ขุดหลายๆคน มา มา รอตั้งนานจนกว่าจะเกิด โอเค หลังจากที่ขุดแล้วก็ได้เศษมาเรา damage ไม่พอใคร damage สูงสุดอุ้ย มี damage สูงสุดได้อันนี้ไป นี่ครับพวก สองแสนสอง ห้าพัน เลเวลห้าสิบห้าบวกซื้อเลย ดีสุดในเกมตอนนี้ ตรึม ได้มาแล้ว โอเคทุกคนหลังจากที่ตัวอุกกาบาตตกนี่เลย เราก็ไปช่วยกันขุดนะ อืม อย่างที่คลิปที่เห็นนะครับ ก็พี่ให้น้องเข้ารอเซิร์ฟไว้อ่า พี่ก็ไปหาทำนู่นทำนี่นะ ก็พออุกกาบาตตกน้องก็บอกมา ก็มีประมาณนี้ มาดูความสามารถนะครับ และค่า status ของตัวพวกที่ยังไม่ได้ enchant อะไรเลยนะ ก็คือค่า strength นี่อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า สูงมากนะครับ stamina สิบสองเปอร์เซ็นต์ luck นี่อยู่ที่ สี่สิบ นะครับ Precision ห้าสิบ Control หกสิบ คือดีมากตัวนี้ อ่า Stability อันนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้า น้ำหนักรับได้ ห้าหมื่น กิโล อืม ก็เพิ่งได้มานะครับ ส่วนความสามารถพิเศษนี่เห็นเขาบอกว่าเวลาเราขุดนะครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์ในการติด ก็คือค่าสถานะอุกกาบาต ก็คือค่าสถานะไฟไฟแบบเนี้ยที่มันติดอยู่ที่พลั่วอย่างเงี้ย อืม ก็คือดีมากๆนะ มาลองขุดดู ว่ามันจะติดหรือเปล่า นี่เหมือน เหมือน เหมือนไอ้นี่เลยก็ติดเลยนะ นี่ครับ เมื่อกี้ที่เราขุดนี่ติดค่าสถานะไฟก็จะเป็นอย่างนี้ มันจะคูณตังด้วยนะ เวลามันติดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาไป enchant กัน enchant เห็นน้องบอกว่าถ้าจะให้ดีเลยก็คือให้เป็นโชค โชคสามครับ ก็คือ luck สามนั่นแหละ หรือไม่ถ้าเราไม่ได้ก็เอาเป็นของที่มันดีที่สุดแล้วกัน เดี๋ยวไปถามน้องก่อนว่าอะไรมันดี เดี๋ยวไปดูตอนที่ enchant กันทุกคน ไอ้วัตถุดิบที่เราเตรียมมา enchant นะครับ ก็คือตัวตุ่นเนี่ยก็น้องให้มาเยอะพอสมควรนะครับ น้องก็บอกว่าค่าที่ดีที่สุดของตัวนี้ก็ต้องเป็น luck นะครับ ก็คือโชคนั่นแหละสามนะครับ ก็ดูเรามีตุ่นแดงอยู่ที่เกือบเกือบสิบตัว แล้วก็ตุ่นธรรมดา เราจะใช้ตุ่นธรรมดาก่อนครับ มา ยาวๆ โชคสามนะ อ่า อันนี้ได้อะไรมา กดเข้าไปดู โอ้โห อันนี้บวกสี่ค่าเลยนะ บวกสี่ค่าอย่างละสิบสองสิบห้า อืม น่าสนใจอยู่ อันนี้น่าสนใจนะครับ หรือว่าเราจะเอาตัวนี้ก่อน เดี๋ยวพี่ไปถามน้องมันก่อนว่ามันดีหรือเปล่า ไอ้ค่าเมื่อกี้ โอเคครับทุกคน ก็หลังจากที่พี่ไปถามน้องมันมานะ น้องมันบอกว่าค่านี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ คือค่าตัวไหนที่มันมีบวกลัก อ่ะ ก็คือบวกตัวนี้ บวกโชค ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสามจะดีมาก แต่ตอนนี้พี่ได้สอง พี่ก็ว่ามันก็โอเคแล้วสำหรับพี่นะได้สอง แต่ตัวนี้ถ้าเป็นค่าสามเนี่ยมันจะดีมากๆเลยนะครับ แต่พี่ได้สองพี่ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราลองเอาไปใช้กันในการขุดเนาะ ว่ามันจะดีมากน้อยแค่ไหน ไปลองกันนี่ที่เกาะนี่เลย ตรุษจีน พวกที่ดีที่สุดในแมปตอนนี้นะครับ นี่เลย ราคา สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท อืม แล้วก็เลเวลที่ต้องใช้คือ ห้าสิบห้า นะครับ มาลองกัน โอ้ยติดค่าสถานะบ่อยมาก นี่เพิ่งลองตกได้สองครั้ง ปั๊บ อีกรอบหนึ่ง แป้น control ใหญ่มากครับ แล้วก็ไม่ค่อยดิ้นนะ ไอ้ค่า position เนี่ยพี่ว่ามันเป็นค่า reference ในเกม fisch หรือเปล่า อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะ position นี่คืออะไร แล้วก็ stability อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าคือค่าอะไร นี่เลย ได้หัวหอมมา ปึ๊บ เฮ้ยติดไฟบ่อยมากนะทุกคน คือแบบเนี้ย ดูดิ คือติดค่าสถานะบ่อยนะ อุ้ยมีดาวตกเหรอ มีดาวตกในเกาะขุดดาวตก ขุดดาวตก ไอ้ดาวนี้ก็เหมือนยังใช้งานอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เป็นแค่อีเวนต์ มันจะเป็นแค่อีเวนต์เฉยๆ นี่เลย ดาวตก เดี๋ยวเราลองเอาไปขุดพวกอีเวนต์ดีกว่านะครับ เดี๋ยวรออีเวนต์เกิดก่อน เดี๋ยวเรามาขุดอีกรอบหนึ่งนะ ดาวตกตรงนี้ ดาวตกตรงนี้ ตกข้างหน้า อุ้ยดีนะ พี่ว่ามัน control ง่ายอ่ะ control ง่ายแล้วก็เวลามันขุดแต่มันขุดเร็วครับทุกคน คือแบบว่าเวลาขุดสมมุติอย่างไอ้พวกที่แล้วที่เราใช้ใช่ไหม ค่าไอ้หลอดที่เวลาขุดอ่ะ มันขึ้นยาก แต่อันนี้ขึ้นง่าย แล้วคนดู คนดูขีดนะ สีเขียวนี่ครั้งเดียวเลยมั้งเนี่ย น่ะเห็นไหม สีเขียวนี่คือจ้วงครั้งเดียวขึ้นเลยครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับสำหรับพลั่วที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้นะ อ่า ชื่อพลั่วเนี่ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็แปลเป็นอุกกาบาตนั่นแหละทุกคนก็เรียกว่าพลั่วอุกกาบาตนะ ส่วนส่วนใหญ่ในเกมเขาก็เรียกพลั่วอุกกาบาตกันหรือไม่ก็พลั่วไฟนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่า stat ก็อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วว่าดีมากนะครับ ก็ดีที่สุดในเกมนะตอนนี้นะ ที่อัปเดตล่าสุดนะครับ เกมเนี่ยเพิ่งเปิดได้แค่สามเดือนเองนะทุกคน ก็มีคนเข้ามาเล่นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เกมทำการเปิดได้ไม่เยอะ แล้วก็ตอนนี้ทางเกมเนี่ยก็มี boost ให้ด้วยนะ อี เอ็กซ์ พี ใครที่ต้องการฟาร์มเนี่ยสังเกตดีๆนะครับ ก็ดีมากเลย ตอนนี้พี่เพิ่งเล่นมาได้สองวันเอง สองถึงสาม วันนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มด้วย เวลหกสิบสองแล้วคือฟาร์มง่ายนะครับ เกมนี้เล่นง่าย ก็มีประมาณเท่านี้ครับสำหรับใครที่อยากหาก็อย่างที่บอกนะ เวลห้าสิบห้านะครับ แล้วก็ เงินเตรียมไปเลย สองแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับผมก็ สองแสนสามพัน อะไรจะดีที่สุดครับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับ บ๊ายบาย